บ้านพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมสร้างวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของบันไดเรื่องของโครงสร้างรูปแบบและที่สำคัญคือเรื่องของฮวงจุ้ยบันไดครับสิ่งแรกที่มักจะมีคำถามมากก็คือว่าการทำบันไดเนี่ยควรจะเป็นคู่หรือเป็นคี่นะครับ ซึ่งตามหลักโดยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่บ้านทั่วไปถ้าเป็นสินแสแนะนำก็จะให้เป็นบันไดเป็นขั้นเป็นคี่ใช่ไหมครับทีนี้การเป็นคี่เนี่ยเราจะนับยังไงการเป็นคี่เนี่ยเราจะนับในส่วนของพื้นบันไดที่เวลาเราเหยียบโดยที่เราจะไม่นับ step ล่างที่สุดคือส่วนที่เรายืนอยู่กับ step ของชั้นของชานพักนะครับในการนับก็คือว่าการก้าวขั้นแรกก็จะเป็นก้าวบันไดขั้นที่หนึ่งนะครับจนไปถึงขั้นก่อนสุดท้ายที่จะขึ้นชานพักนี่คือการนับบันไดให้เป็นเลขคี่แต่ถ้าพูดถึงสรีระการใช้งานของ คนแล้วเนี่ยการเดินเนี่ยเป็นเลขคี่จะเหมาะสมตรงที่ว่าเวลาเราก้าวเท้าใดขึ้นไปแล้วเนี่ยเวลาเท้าที่ไปจบบนชั้นชานพักเนี่ยจะเป็นอีกเท้าฝั่งหนึ่งจะทำให้การเดินทรงตัวเนี่ยมีความมั่นคงแล้วก็ปลอดภัยได้ครับ